ห้าสิบห้าพบผม tpg เกม carx Drift Racing online ครับ วันนี้มันเหมือนมีการอัปเดตใหม่ครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเกมนี้มากเลยนะ แบบมีอัปเดตรถขึ้นมาเข้าใหม่พวกด่าอะไรเงี้ย เราออกไปดูดีกว่าเอ่อไม่แน่ใจนะว่าเสียงมันดังไปหรือเปล่านะ ชึบชึบตอนแรกผมว่าอยากจะเล่นไอ้นี่ตัว Mitsubishi Eclipse อะแต่ว่าในในเกมนี้มันเป็นเป็นเกมแบบอินดี้นะครับ ชื่อมันไม่เหมือนของจริงสักเท่าไหร่ อยู่ไหนอยู่ไหนนะ เหมือนผมซื้อแล้วนะ นี่ไงที่ผมจะเล่น ผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะ เหมือน Mitsubishi Eclipse แหละครับว่าต้นแบบมันน่าจะใช่แหละ ผมจะแต่งให้มันเหมือนแนว The Fast อะตอนนี้ถุมพวก body part เสร็จแล้ว เหลือแต่ทำลาย เดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่าว่ามันมีอัปเดตอะไรมาบ้าง หนึ่งคัน สองคัน สามคัน สี่คัน ห้าคัน หกคัน ประมาณนี้ที่เท่าเท่าที่ผมเห็นนะ ส่วนอัปเดตมันน่าจะมีในใน Steam อยู่ มีให้โชว์ว่าอัปเดตวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ปัจจัยหลักวันนี้เราจะมาเล่นคันนี้กันครับ Mitsubishi Eclipse โอเค เริ่มดีกว่าครับ ผมว่าจะเริ่มทำ เดี๋ยวก่อนอันดับแรกขอเปลี่ยนล้อให้มันเหมือนในเกมที่สุดก่อน ล้อเหรอ ล้อมันต้องลาย คล้ายๆดาวๆเป็นแฉกๆเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะมันมีหรือเปล่า ในว่าอันนี้มันเป็นแบบ standard อะ ดาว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 เหรอ แล้วเป็นดุมตรงกลางดุมเดียวด้วยไม่ได้มีน็อตโชว์ออกมา จะมีไหมนาะ อ่า ไม่ใช่ อันนี้คล้ายๆแต่ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นดาวอ่ะ อันนี้เหรอ ก็ไม่ใช่อยู่ดี เอาที่มันคล้ายสุดแล้วกันคงไม่มีเหมือนหรอกผมว่า โอเคลองเปลี่ยนอันอื่นสิ เฮ้ย อันนี้อัปเดตมาใหม่เหรอ อ๋อ มีล้ออัปเดตมาใหม่ด้วย เพิ่งรู้เลยเนี่ย เจ๋งเจ๋ง เฮ้ย อันนี้ก็นี่คล้ายอยู่นะ เออ นี่คล้ายอยู่ งั้นเอาผมเอาอันนี้ละกัน ดูที่มีล้ออะไรอัปเดตมาใหม่บ้างโอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมันมีล้ออัปเดตมาด้วย นึกว่าอัปเดตมาแค่รถ ระบบเล็กๆน้อยๆมันก็อัปเดตมานะแบบประมาณว่า อย่างเมื่อก่อนเห็นไหมถนนมาแบบระดับเดียวกันแล้วเป็นเสียงเดียวกัน อันนี้แบบเป็นแยกระดับเลยนะ อย่างสมมติเป็นถนนตรงกลางที่มันให้ drift ก็เป็นเสียงแบบนึง สมมติเวลาตกถนนใช่ไหม มันเสียงมันประมาณว่าเหมือนเราตกดินอะเสียงนั้นคืดคืดคืดเฮ้ยผมว่ามันเจ๋งนะรายละเอียดตรงเนี้ยเป็นรายละเอียดที่ควรอัปเดตมาตั้งนานแล้ว โอเคมาทำลายกันดีกว่าครับ สีมันสีเขียวๆอ่อนเหรอ เหมือนสีเขียวมันเข้มไปนิดนึงนะ เอ่อ อยากเปลี่ยนฉากข้างหลังอะผมรู้แล้วว่ามันเปลี่ยนได้แต่ไม่รู้เขาเปลี่ยนกันตรงไหนกัน แล้วก็ปรับออกเหลืองๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ ต่อไปล้อแม็กสีสีบอลถูกแล้ว ลายด้านข้างเหรอ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปแต่งดีกว่าเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลา ผมมาทำ timelapse ไว้ละกัน โอเค <laughs> ประมาณนี้ละกัน มองว่าให้มันเหมือนละกัน ผมพยายามทำให้มันคล้ายที่สุดอะนะ เอ๊ะลืมลืมลืมแป๊บนึงลืมโลโก้ข้างหน้า เอ๊ะลืมไปได้ไง อ่าโลโก้ข้างหน้าเหรอ เอาที่คล้ายละกัน เป็นตัว R นำหน้าใหญ่ๆเหรอ มีไหมเนาะ อืม R R นำหน้า อ่ะ ไหนๆละ <laughs> สัญลักษณ์เกมไปเลยแล้วกัน เป็นโลโก้ไปเลยจะได้รู้กันว่าเกมอะไร ชึบประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดง โอเคประมาณนี้ แล้วก็เซฟ โอเคไป โอ้โหอย่างนาน ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำต่อแล้วนะ <laughs> กะว่าจะล้มเลิกภารกิจแล้ว กว่าจะทำได้ โอ้โห ยากมาก ยากกว่าที่คิดเยอะ โอเค เราไปวิ่งดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวผมขอซ้อมมือแป๊บนึง เดี๋ยวไปเล่นออนไลน์กันดีกว่า ขอซ้อมมือด่านไหนนะ อ่า ขอเป็น ด่านนี้ละกัน โอ้ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลย ต้องลองดูก่อนว่าจะจัด feel เดิมกลับได้ไหมโอเค let's go boy โอ้ <laughs> คล้ายๆอยู่นะ ผมว่าอาจจะไม่เหมือนมากแต่คล้ายๆอยู่ นี่เป็นเครื่องขับหน้า เอ้ยขับหน้า เอ้ยเครื่อง เครื่องขับหน้าเออถูกแล้ว แต่เป็น ไม่แน่ใจว่าคันนี้ขับสี่หรือขับขับสอง แต่เป็นเครื่องวางหน้า โอเค ผมว่าเสียงก็ใกล้เคียงอยู่นะ มา <laughs> ตลกลายด้านข้างมาก โอเค เห็นไหมมันมีเสียงแบบต่างกันด้วย มีเสียงเวลาเรามันฟรีถนนอ่ะ มันอัปเดตมาใหม่อ่ะ มันดังฟรี ลองสังเกตดีๆแล้วกันจะได้ยิน เห็นไหม เห็นไหมชิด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 น่ะ เนี่ยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาอัปเดตมาผมว่าได้นะ มันก็น่า น่าจะอัปเดตมาตั้งนานแล้วอะ แล้วเหมือนภาพมัน smooth ขึ้นกว่าเดิมนะตอนมันอัปเดตมาใหม่อะ และอีกอย่างนึงมันสามารถปรับโหมดเป็นกลางคืนได้แล้วด้วย แต่มันทำได้เฉพาะแบบสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะเท่านั้น โอเค ก็ยังง่ายเหมือนเดิมนะความรู้สึกผมเวลา drift ไม่ได้ drift ไปยากมากเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นอ่ะ หรือคิดไปเองไม่รู้นะ โอเค ชึบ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  เหมือนจุดวางเครื่องบินเมื่อกี้ก็ต่างไปด้วยนะเหมือนขยับไปนิดนึงอ่ะหรือไม่หรือไม่ขยับ <laughs> แต่ความรู้สึกผมเหมือนมันขยับขยับไปนิดนึงอ่ะ โอเค แล้วมีด่านหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจประมาณว่ามันเห็นได้ชัดเลยว่ามัน texture ที่ผมบอกตั้งแต่ขั้นต้นอ่ะที่ว่าเหยียบถนนกับเหยียบทางข้างๆอ่ะ มันเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นเป็นก้อนหินอ่ะ โอเค มาไปออนไลน์กันดีกว่าครับซ้อมมือละ ยังดูที่มีคนเล่นเกมนี้ยังเยอะอยู่ไหม ผมเห็นนะมีแต่คนญี่ปุ่นก็สร้างห้องชื่อห้องญี่ปุ่นญี่ปุ่น ไม่ได้เล่นออนไลน์มานานแล้วอะมันติ มันติ อ้าว เป็นไรทำไมค้างนานจัง เอาใหม่สิ โอเคมาละ เอาห้องไหนดีนะ อืมแดงแดงๆนี่คืออะไรอ่ะ น่าสนใจนะแดงๆเราไปดูก่อนละกัน เป็นด่านอะไรนอ อึบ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 โอเคมาละ อ๋อด่านนี้นี่เอง ก็ตามชื่อเลยนะเสียงเหลืองๆเลย <laughs> ผมก็อ่านผิดไม่ใช่อะไรหรอกมา เนี่ยผมรู้สึกผมเหมือนแสงมันได้แสงมันดีกว่าเมื่อก่อนนะ จากแสงเงาเลยเนี่ยแบบเหมือนรายละเอียดมันจะเพิ่มมากขึ้นอ่ะ เนี่ยผมทำให้ดู อันนี้เสียงละเอียดถนนนะ เอ๊ะตัวไหนมันมีก้อนหินกรวดบ้างเนี่ย เหิน หมุนไปเลขแปดเลยอุ้ยช่วงล่างก็ทำแบบดีขึ้นนะ ไม่รายละเอียดมันดูครบถ้วนอ่ะมีแบบเพลาหน้าด้วยเอาเอางานเข้าละ โอเค <laughs> นึกว่าได้อยากหงายกลับกลับคืนมาไม่ได้แล้ว โอเค แล้วคนก็หายไปไหนหมดกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะจับพี่เหยียบให้ดู เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมผมชอบรายละเอียดตรงเนี้ย ชึบชึบชึบ เนี่ยเห็นไหม มันดูดีอ่ะมันดูดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะมันน่าเล่นกว่าเดิมมากเลยตั้งแต่มันอัปเดตได้มา เอมีมีใครบ้างเอ้าทำไมมีเราคนเดียว <laughs> อ๋อเหลือเราแค่คนเดียวเหรอ ไปเล่นด่านอื่นดีกว่าหาคนที่มันมี เล่นคนเดียวรู้สึกเหงาหงอยอ่าห้องที่เยอะๆเยอะๆหน่อย เยอะมากก็ไม่ดีกระตุก อันนี้ล็อก อันนี้ก็ล็อกล็อกล็อกอันนี้ปลดล็อกอยู่ ด่านนี้แล้วกัน ด่านเดิมจากเมื่อกี้เลย ไม่แน่ใจว่าห้องเดิมหรือเปล่าที่เราเข้าไปเนี่ย เอ้าหายหายอยู่ดีก็ห้องหาย โอเคเอาห้องใหม่ก็ได้วะ อืมอันนี้แล้วกันหกคน เออมีคนชอบเล่นด่านนี้กันเยอะเนาะ หรือผมเข้าซ้ำห้องห้องเดิมไปนั่นแหละเข้าเซิร์ฟเวอร์นานไปบางทีอ่ะเป็นที่คอมผมเนี่ยแหละนี่ไงด่านกลางคืนที่ผมบอกว่า เห็นไหม ถ้าแบบปกติมันจะไม่มีนะครับด่านกลางคืนอย่างเงี้ย รถดีดีนะคันนี้ผมว่าเนี่ยขับง่ายด้วย เออไม่อันนี้ผมไม่ได้ตับปรับแต่งช่วงล่างเลยนะก็เลยแบบเดิมๆมาเลยอ่ะเออขับดี ขับดีขับง่าย โอเค ชึบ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  เอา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  มาดู point กันได้เท่าไหร่ละ โอ้โหไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่หลักร้อยแล้วอ๋อมันแค่มันคือ ping เหรออ๋อ point คือเลขข้างล่างโอเคมา รู้แล้ว ถึงว่าทำไมเขาเล่นก็ได้น้อยจัง โอเคไปเลย พอทางมืดๆก็ได้อารมณ์อีกอารมณ์นึงนะ โอ้กระแทกไหมกระแทกไหมโอ้ยไม่กระแทก <laughs> โอเค ผมไม่รู้เวลาเรามุดเราเบียดกำแพงใกล้กำแพงมันได้คะแนนเยอะกว่าไหม ไม่อยากไปหาคนเยอะๆมันปิงอ่ะ <laughs> มันทำให้กระตุกอ่ะ โอ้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 สีเขียวเหมือนกันเลย โอเค โอ้กระตุกกระตุก <laughs> กระตุกแหลกเลย โอเค <laughs> ได้แล้วเนี่ย โอเคหมื่นมาหมื่นหนึ่งละ เห็นไหมดูอุ้ยเจ๋งอ่ะเพิ่งเห็นเนี่ยดูไฟหน้าดิ เป็นลุ้งเลยแบบสีเป็นสีลุ้งเลยอ่ะอุ้ยรายละเอียดเยอะมาก อีกอย่างแหละถ้ามดไม่ปรับอันตราคงไม่เห็นรายละเอียดพวกเนี้ย มาแล้วมาแล้วหลบเขาดีกว่าหลบเขา เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราเป็นทิปคนเดียวดีกว่า โอ้ยปัดเรียบร้อย <laughs> โอเคยังคืนมาได้อยู่ แป๊บนึงนะผมขอดูว่ามันขับสี่หรือขับสอง อ๋อขับสี่ไม่ได้ขับสองอ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นรถขับหน้านี่แท้เป็นรถขับสี่ แต่เป็นเครื่องแบบวางแนวนอนๆนะครับเหมือนคล้ายๆพวกซีวิกอย่างเงี้ย โอเค ชึบ โอเคประมาณนี้ดีกว่าครับโอเคฮะสำหรับวันนี้คงมีเพียงนี้ครับใครที่ชอบก็อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้สำหรับวันนี้ไปแล้ว